สวัสดีครับมนุษย์โลกทั้งหลาย นะครับผมสวยป่ะ สวยมาก สวยจนดูไม่เวลาไม่ออกอะ <laughs> นะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องยิปซีสถานแมจิกนะครับ ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าท่านจะเข้ามาชมใหม่ หรือท่านที่ กำลังชม และท่านที่ไม่ชมแล้วกลับมาชม โอ้ยน่ารัก <laughs> น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ แป๊บๆก็บทไป1อาทิตย์นะครับ บ่นไม่ได้บ่นครับ แต่ผมจะทบทวนนะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์ผมทำอะไรไปบ้างครับ ได้ทำอะไรอย่างที่ตัวเองทำบ้าง ได้ช่วยเหลือใครบ้าง ครับ ได้ทำอะไรเพื่อตัวเองบ้าง เพื่อคนที่เรารักบ้างนะครับ แล้วเราทำหน้าที่ของเราได้ดีไหม ถ้ายังไม่ดีพอเวลาแต่ละวันแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนมันจะ ผ่านไปไวมาก ถ้ายิ่งท่านอายุ 45 ขึ้นเนี่ย มันจะรีบมากครับ ใครที่เด็กก็ไม่ค่อยเข้าใจครับ ว่าทำไมต้องเป็นขนาดนี้ด้วย เด็กยุคใหม่เติบโตมาพร้อมกับเทคโนโลยีก็ไม่แปลกที่บางครั้งที่คุณคุยกับลูกคุณ เหมือนคุณกำลังคุยกับโรบอทอยู่ มันใช้เวลาประมวลผลนานมากกว่ามันจะตอบเรา เป็นเรื่องปกติมากครับ ตามสถิติผลการวิจัย บอกมาว่าถ้าคุณไม่อยากให้ลูกคุณโตไปแล้วกลายเป็นคุยกับโรบอท ถ้าอายุเขายังไม่ถึง10ขวบ คุณอย่าให้เขาใช้โทรศัพท์พร่ำเพรื่อ อย่าให้เขาเล่นเกมจนเกินไป ให้แค่เรียนรู้แล้วก็ให้เป็นเวลาเวลานะครับ มันจึงไม่แปลกนะครับที่ คนเดี๋ยวนี้จะเลี้ยงลูกด้วยแท็บเล็ตหรือโทรศัพท์มือถือ ไม่แปลกเลยที่โตขึ้นมาแล้วไม่เชื่อฟังพ่อแม่ ไม่แปลกเลยที่ไม่มีความผูกพันนะครับ สายใยแห่งความรักระหว่างพ่อแม่ครับ ผมไม่ได้ว่าทั้งหมดนะครับ แต่ว่าผมดูจากข่าวอะ สมัยรุ่นผมอะถ้าเป็นไม่ต้องวัยรุ่นน่ะ มันฝังหัวมาตั้งแต่เด็กแล้ว พ่อแม่คือสิ่งที่ สูงสุด แม้แต่เถียงยังผิดนะ เดี๋ยวนี้มันทุบตีพ่อแม่กันนะครับ ก็จะอ้างว่าเป็นเพราะยาเสพติดหรืออะไร มันก็มาจากการเลี้ยงดูนั่นแหละครับ เริ่มต้นมาจากการเลี้ยงดูนะครับ สิ่งแวดล้อมนะครับ อาจจะไม่ดี แต่ มันไม่ใช่ข้ออ้างครับ คนส่วนใหญ่ที่ ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนไปตามที่อยากจะเปลี่ยนนะครับ ไม่ได้อย่างที่อยากจะได้ไม่เป็นอย่างที่เป็น <coughs> ส่วนหนึ่งมันก็มาจาก การที่เราไม่ได้เปลี่ยนตัวเองเลยหรือบางทีเรานะครับมักจะโทษสถานการณ์โทษคนนู้นโทษคนนี้เวลามีเรื่องมีราวอะไรมานะครับ ผมไม่ได้ด่าใคร <laughs> บอกให้ฟังว่าครูบาอาจารย์สอนบอกว่าถ้าเราโทษคนอื่นมึงผิด เธอผิด ท่านผิดคุณผิดหนูผิด น้องผิดพี่ผิด ไปแก้ตัวซะไปปรับปรุงตัวซะ แน่นอนครับ คนเหล่านั้นไปปรับปรุงตัวแล้วชีวิตดีขึ้นแต่เราอ่ะ ก็ชั่วเท่าเดิมเลยเพราะเราไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย <laughs> ถูกไหมครับ <laughs> ผมนึกบอกว่ารักตัวเองให้เป็นนะครับแล้วก็ ยอมรับความจริงและกล้าสู้ความจริง นะครับวันนี้มาเปิดไพ่ของคนที่เกิดวันเสาร์ นะครับ18 18 พฤษภานะครับ เป็นต้นไป ถึงวันที่เท่าไหร่ เดี๋ยวก็รู้ อ่ะมาชมกันครับเปิดไพ่ เริ่มใบที่1ใบที่2ใบที่3ใบที่4ใบที่5ใบที่6ใบที่7ใบที่8ใบที่9ใบที่10วันเสาร์ที่แล้วไม่ได้ดูให้ติดภารกิจอย่างใหญ่หลวงก็ขออภัยด้วยนะครับอ่ะมาครับ กลับมาแล้วครับทุกคนไอ้ใบแรกก็คือแฮงแมนเลย โดยทั่วไปอ่ะคนที่ดูไพ่ยิปซีประจำแม้แต่หมอดูเองอ่ะเห็นไพ่ตัวนี้ก็สยองขวัญเหมือนกันนะ แฮงแมนอ่ะคือ โอ้โหมันเป็นไพ่ที่ร้ายแรงนะครับร้ายแรงมาก เรื่องการสูญเสีย ตามด้วยไพ่วิบากกรรม <laughs> กงล้อแห่งโชคลาภหรือวาระกรรม สองถ้วย อ่าฮะ มาดิแฮงแมนมึงมา <laughs> เจอกับ The Sun หน่อย นะ The Fool ด้วยมา ไพ่ใหญ่สี่ใบแล้วนะเนี่ย คนเกิดวันเสาร์เนี่ยร้ายร้ายแรงแรง รักอิสระชอบความเป็นส่วนตัวใบที่5มาแล้วนะครับ ไพ่ใหญ่ นะครับ เรียบร้อยนะครับ10ใบไพ่ใหญ่คือ Hangman The Wheel of Fortune The Sun The Fool แล้วก็ The High Priestess High Priestess นี่ไพ่หมอดู ใบแรกบ่งบอกสถานการณ์เป็นไง Hangman น่ะมันคือสิ่งเลวร้ายทั้งหลายทั้งปวงอ่ะที่ท่านรู้สึกได้อ่ะ นะครับบางที มันก็ไม่ได้แรงร้ายแรงเกินไป เพราะว่าบางคนเนี่ย มาดูดวงกับผมบางทีบางครั้งเจอไพ่อย่างเงี้ยก็น่าเสียก็รู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่อะไรเงี้ย ผมไม่ได้ว่าหมอดูคนอื่นที่ไม่ใช่ผมก็ตีความแย่นะไม่ใช่นะผมไม่ได้ว่านะครับเพราะว่า แต่ละคนมีวิธีการไม่เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่แล้วเห็นไพ่ใบนี้ทุกคนก็จะเห็นก็คือความย่ำแย่นะครับนั่นคือการสูญเสียการหลั่งน้ำตาการจากลา การ สิ้นเนื้อประดาตัวมันเป็นไปได้หมดนะครับ นั่นคือความหมายของไพ่ Hangman นะครับแต่มาดูในสถานการณ์เนี่ย Hangman คือ มันคืออะไรอ่ะ ความร้ายแรงที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวเราสภาพร้ายแรงของการสูญเสียอย่างรุนแรงการจากลา การเจ็บป่วยกระทันหัน หรือแม้แต่การ ชีวิตมันหักเหพลิกไปพึบเดียว คนละเรื่องราวเลยชีวิตเปลี่ยนเลยเปลี่ยนตั้งแต่การนอนไปถึงการตื่นเลยเปลี่ยนชีวิตประจำวันทั้งหมดที่เคยเป็นให้กลายเป็นเรื่องอื่นได้เลยนะครับนะมาจากอะไรมาจากไพ่ The Wheel of Fortune นะครับสถานการณ์มันบอกว่า The Wheel of Fortune สิ่งที่กำลังจะเข้ามามันเป็นวาระมันถึงวาระถึงคราวของมันนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันถึงคราวอะไรของท่านนะครับ แต่แน่นอน Hangman คือการต้องฝืนใจตัวเองอย่างเป็นที่สุดฝืนใจเพื่อจะข่มความกลัวข่มความผิดหวังกลบเกลื่อน เรื่องร้ายๆนะครับเรื่องร้ายๆที่เข้ามานะครับ The Fool คือความบันเทิง The Sun คือความสำเร็จ High Priestess คือ ด้านพลังจิต ด้านพลังของความคิด หรือเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะครับนี่คือภาพไพ่ใหญ่นะครับถ้าดูภาพรวม ผมวิเคราะห์ได้ว่า Hangman มันจะเกิดการสูญเสียหรือการที่คุณต้องไม่เคยได้ทำอะไรบางอย่างแล้วอยู่ๆมันเปลี่ยนนะไม่ให้ไปทำอีกอย่างอีกเรื่องหนึ่งเหมือน เอาแบบ ทำงานเนี่ยทำงานเคยทำงานเงี้ยอยู่ตึ๊ดๆๆแล้วก็ โดนย้ายโดนเปลี่ยนอย่างเงี้ย ผมก็เคยเจอครับเจอแบบหน้าด้านๆเลยครับพอกลับบ้านปุ๊บโทรมาบอกตามออกมาเลยว่าไม่ไปทำแล้วนะพรุ่งนี้อะไร นะครับตอนนั้นผมก็ไม่ได้ดูไพ่หรอก คนมากมายชอบถามคำถามก็เดียวกับผมว่าหมอดูทั่วไปก็ดูเจอ หมอดูเคยดูตัวเองบ้างเปล่า หมอดูเคยดูตัวเฮ้ยมันคือดูดวงตัวเองไหมเฮ้ยไอหมอดูเคยดูดวงตัวเองบ้างเปล่ามันจะถามอย่างเงี้ย นะครับ สิ่งที่ผมตอบไปก็คือ กูดูหรือไม่ดูก็เรื่องกูแต่พวกมึงที่มึงถามพวกมึงทั้งหลายเนี่ย มึงเคยมีความคิดเป็นของตัวเองที่จะถามกูไหมที่จะถามหมอดูคนไหนก็ได้ ว่าไม่ต้องไปเลียนแบบเขามาไม่ต้องไปจำเขามา รู้ความหมายหรือเปล่าที่ถามว่าเคยดูดวงหรือเปล่าความหมายหมายความว่าอะไร จากคำถามตัวเองอ่ะไม่มีใครตอบได้ก็ถามตรงๆนี่แหละว่าเคยดูดวงตัวเองหรือเปล่า ไม่หรอกครับกบเกลื่อน ผมประเภทที่ไม่ชอบทำอะไรเหมือนใครอยู่แล้ว แล้วก็ชอบที่จะให้สิ่งใหม่ๆมันเกิดขึ้นโดยเฉพาะกับท่านที่ชมผมอยู่ผมอยากให้ ทุกท่านน่ะ เคารพในตัวเองเชื่อศักยภาพตัวเองแล้วนะครับแล้วทำไปตามในสิ่งที่เรามีความสุขและความศรัทธากับมันนะครับสิ่งดีมันจะเกิดขึ้นแน่นอนไพ่แฮงแมนเกิดมาคือเละแน่โดนแน่เนี่ยแบบมักง่าย ที่ดินมรดกที่จะได้เนี่ยไม่ได้แล้วแน่ๆแล้วเห็นแล้วหลุดลอยไปแล้วเนี่ยอสังหาริมทรัพย์อะไรเนี่ยที่ว่า ปิดลงแน่ๆไม่ลงแล้วให้แฮงแมนมา นี่คือง่ายๆนะแต่มีไพ่เดอะซันอยู่ แน่นอนครับ <laughs> มันต้องเกิดการสูญเสียอะไรบางอย่างเปลี่ยนความเป็นตัวตัวเองแต่ว่าถ้ามันเปลี่ยนความเป็นตัวตนของตัวเองไปจนสิ้นเชิงแล้วกลายเป็นเรื่องดี เป็นไพ่เดอะซันขึ้นมาคุณจะเปลี่ยนไหมล่ะ คุณเคยไปกราบสักการะ รอยพระพุทธบาทที่เขาคิชฌกูฏไหมอ่ะ คุณเคยไหมอ่ะ มันเขาจะเปิดช่วงเดือนมกราถึงมีนาประมาณนี้นะครับนี่ปิดไปแล้วเรียบร้อยเพราะอยู่บนเขาสูงมากนะครับ สูงมาก นั่นแหละครับคือ ผมเคยไปไหว้ครั้งหนึ่งแล้วก็ขอพรเมื่อพรมันสำเร็จผมก็กลับไปตามทำคำสัญญาที่บนไว้คือเดินตั้งแต่ ตีนเขา จนถึงสุด เขต ก็คือผ้าแดง แล้วก็ ไหว้พระพุทธบาทนะครับรอยเท้าพระพุทธเจ้า ที่เขาเล่าสืบต่อกันมาเพื่อความสิริมงคลแน่ๆครับไม่ได้คิดอะไรครับ นั่นแหละครับ ทุกอย่างมันจะแลกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มันจะแลกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยนะครับบางครั้ง ท่านก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วว่าปล่อยแล้วปลงแล้วช่างแม่งแล้วกูไม่เอาแล้วจะเกิดอะไรก็ตามใจแม่งอยู่ๆไม่รู้อะไรก็มาดลใจให้สิ่งดีๆเข้ามาอยู่ก็ อย่างผมเนี่ยเมื่อไม่กี่วันเนี่ย เครียดกับสิ่งที่เจอ เงิน ที่มีหมุนไว้จะขัดระบบผมรู้สึกไม่ดีมากแบบ เงินไม่พอแล้วต้องทำนู่นทำนี่เงินไม่พอ สิ่งที่ผมนึกถึงคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผมลืมดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลืมเปลี่ยนน้ำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกินลืมทำความสะอาดผมจัดการแล้วก็ตั้งจิตแต่เรื่องดีเรื่องดีนะครับ ใช้วันหนึ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดนะครับที่เคยวิตกกังวลก็มีสิ่งนู้นสิ่งนี้มาช่วยสิ่งนั้นสิ่งนี้มาช่วยเนี่ยนะครับ ผมถึงบอกว่าถ้าท่านเชื่อและศรัทธาในตัวเองเท่ากับท่านเชื่อและเคารพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับดวงท่านทุกคนจะมีเทวดาประจำตัวรักษาอยู่แล้วนะครับ แต่คนบางคนเมื่อเนิ่นนานไปเทวดาก็ไม่อยู่ ผีหรือเจ้ากรรมนายเวรก็ไม่ครบ คนที่ผีไม่ครบคิดดูแล้วกันว่าน่าครบไหมล่ะ แฮงแมนก็เหมือนกันผมจะบอกว่าเป็นช่วงที่คุณดวงตกอ่ะไม่มีจริงครับคำว่าดวงตกอ่ะคือเป็นช่วงชีวิตห่วยอ่ะแค่นั้นพอไม่ต้องคิดอะไรมากครับมันก่อนจะดีมันก็ห่วยมาก่อนอยู่แล้วเหมือนก่อนที่คุณจะขับรถได้อ่ะ คุณก็ต้องฝึกหัดคุณต้องชนนู่นเฉี่ยวนี่อะไรอยู่แล้ว กว่าคุณจะปล่อยมือได้กว่ามันเป็นทั้งทุกอย่างมันจะแลกด้วยความมานะบากบั่นและความพยายามนะครับ นี่พูดถึงไพ่แฮงแมนและภาพไพ่ใหญ่ที่ขึ้นนะครับ นะครับเพราะนั้นแฮงแมนก็ให้ระมัดระวังตัวถ้าเป็นไม่ได้นะครับ ในด้านการสร้าง ลดละกรรม เหมือนเจ้ากรรมเขาหามานานแล้วเขาตามคุณเจอแล้วเนี่ยเขาจะเล่นคุณแล้วคุณจะไม่เหลืออะไรเลยแล้วเนี่ย วิธีการก็คือต้องส่งบุญให้เขานะครับเจ้ากรรมนายเวร หรือผีเนี่ย เขาก็คืออดีตคนอดีตมนุษย์นี่แหละ คุณขับรถสีดำแล้วคุณบอกว่ารถนี้สีเขียวอย่างเงี้ยคุณไม่ติดว่าเขาคนนี้สีแดงแป๊ดอย่างเงี้ยผีเขาไม่โง่หรอกเขามองเขารู้ มันเป็นการแก้เคล็ดนะครับแต่สำหรับ ทะลุกรรมด้วยไพ่แฮงแมนเนี่ย หายารักษาโรครสชาติขมๆนะครับ ไปถวายผู้ป่วยถวายพระที่ป่วยหรือก็ช่วยเหลือคนที่ป่วยโรคมดลูกช่องท้องโรคมะเร็งโรคใจโรคความดันโรคนู่นโรคที่แม่งเป็นแล้วสายยากอันนั้นอ่ะคือไพ่แฮงแมนนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีเรื่องสุขภาพอะไรที่มันจะย่ำแย่นะครับ ตัวท่านเองก่อนอันดับแรกตัวท่านเองก่อนต้องตรวจสอบตัวเองว่าสุขภาพร่างกายเป็นยังไงเดี๋ยวนี้มันจู่โจมไม่บอกนะบอกแล้วก่อนนะไพ่แฮงแมน นะครับมาดูเรื่องการงาน6ไม้เท้า4ไม้เท้าประกอบกับไพ่ The Fool ไพ่ The Sun ไพ่ใหญ่แล้วก็ไพ่เหรียญดีๆการงานและการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี <coughs> นะครับถ้าท่านไม่หยุดนิ่ง นะครับไม่หยุดนิ่งเพราะ3เหรียญเนี่ยมันเรื่องการเงินนอกเวลา งานนอกเวลา งานเสริมหรือรายได้ที่มาเสริมอะไรแบบนี้ทำงานเพิ่มนี่คือ3เหรียญเพราะฉะนั้นการเงินไม่มีขาดมันอยู่แล้วนะครับ การงาน6ไม้เท้า เมื่อวานก็ได้นะ6ไม้เท้าตำแหน่งเดียวกันด้วย6ไม้เท้าก็4ไม้เท้า ถ้าเกิดอะไรจะเกิดขึ้นการงานคุณอยากได้การงานที่มันมั่นคงที่มัน มั่นคงกว่าที่เป็นอยู่สมมุติ คุณได้ทำงาน รัฐวิสาหกิจใหญ่อย่าง การไฟฟ้า คุณได้ทำงานรัฐวิสาหกิจใหญ่ๆอย่าง ประปา คุณได้ทำอยู่หน่วยงานของราชการแบบ กระทรวงนู้นกระทรวงนี้อะไรอย่างเงี้ยคุณคิดว่าคุณมั่นคงไหม มั่นคงแน่กระทรวงนั้นมั่นคงแน่รัฐวิสาหกิจนั้นมั่นคงแน่มันคงจะไม่ปิดพังถล่มล้มละลายแน่ๆเพราะฉะนั้นความมั่นคงมันไม่ได้อยู่ที่ สถานที่ทำงานนะครับความมั่นคงมันอยู่ที่ตัวเรานะครับ แต่ถ้ามีสี่เสาอ่ะมันปักสี่อันนะมันคือมั่นคงแล้วคือคุณสามารถฝังรากได้แล้วมันมั่นคงแล้ว อยู่ที่ว่า คุณจะไปกับมันหรือรับกับมันได้ไหมมี วิธีคิดรัตนติกับงานนั้นแบบไหนนะครับหกไม้เท้าว่าการงานมันจะเป็นเอื่อยๆเรื่อยๆช้าๆแต่มันสำเร็จนะครับการงานที่คิดว่าจะสำเร็จไม่สำเร็จมันสำเร็จแน่แต่มันใช้เวลาหน่อยนะ เรื่องความรักสองถ้วย ควีนถ้วยควีนถือถ้วย High Priestess เนี่ยมันเหมือนรักที่สมหวัง รักแรกพบรักแรกเจอ ควีนถ้วยเป็นความรักที่อมความทุกข์เรียกน่าชื่ออกตรมเหมือนไม่มีอะไรผู้หญิงคนนี้โอ้ดูสบายดูจริงๆไม่ใช่ข้างในร้องไห้The High Priestess เนี่ยมันก็ชัดเจนแล้ว ที่เรียกกันนะไพ่เมียน้อยเนี่ย มันมีมากกว่าหนึ่งอะไม่น้อยหรอก <laughs> บางทีมันก็ไม่ใช่บางทีก็ความรักที่มันไม่เปิดเผยความรักที่ มันเป็นอะไรที่อะไรอ่ะ ไม่ได้หวานชื่นหวานฉ่ำเหมือนคู่รักคู่อื่นเขาอะ ดูด้วยกันน้อยมากเจอกันน้อยมากไม่เคยไปไหนด้วยกันบ่อยๆอะไรเงี้ยจนคนเขามองว่ามึงมีผัวมึงมีเมียหรือเปล่าวะเนี่ยประมาณแบบนั้นนั่นแหละคือความหมายของไพ่ High Priestess นะครับ The Fool คือความว่างเปล่า The Fool คือความที่ไม่คิดอะไรมากนะครับ เป็นลำดับเป็นไพ่ ตำแหน่งที่5เนี่ยสิ่งที่จะปลดปล่อยความทุกข์ของคุณก็คือการผ่อนคลายด้วยการ บางครั้งก็ต้องปล่อยไปตามเวรตามกรรมพูดง่ายๆนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ปล่อยคือความสุขท่านต้องไม่ปล่อยความสุขท่านต้องหาความสุขมานะครับสิ่งไม่ดีทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นนะเราควบคุมมันไม่ได้นะครับแต่เราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น The Fool คือการผ่อนคลายคือความบันเทิง คือความปล่อยวางคือไม่คิดเล็กคิดน้อยแค่นั้นเองครับ High Priestess เนี่ยเมื่อคิดเยอะอยู่แล้ว Queen ถ้วยนี่ก็ ทุกข์พอแล้ว ครับ ดูนะเห็นไหม บางทีอ่ะการที่เรา เปลี่ยนตัวตนอ่ะ หักตัวตนที่ดีๆไว้แยก ทิ้งไอ้ตัวตนที่ไม่ดีออกซะบ้างความทิฏฐิความ ดื้อรั้นความขี้โมโหความเจ้าอารมณ์อะไรแบบนี้ซะบ้าง ดูดิไพ่สบายตาขึ้นเลยเห็นไหมครับ แฮงแมนมันก็คือชะตากรรมถ้าอย่างนั้นนะครับ การงานการเงินดีความรักความรักเหมือนโชคชะตาชักพาให้มาเจอแฮงแมนก็ถ้าเกี่ยวความรักก็คือผิดหวังอย่างรุนแรงแล้ว ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันก็เลยจะเจอใหม่อยู่ในไวๆเร็วๆนี้แหละครับ อกหักขอให้เป็นเรื่องอกหัก เรื่องอื่นจะได้ไม่เกิดจะต้องไม่เกิดการสูญเสียแต่ของแตกของหักของรักของพังอะไรนี่มันต้องเกิดนะครับ นี่คือภาพรวมของคนที่เกิด วันเสาร์นะครับประจำที่20ไม่ใช่สิวันที่18นะวันที่18ถึงวันที่24พฤษภาคมนะครับ นะครับนี่คือภาพรวมบอกแล้วนะครับมันเป็นภาพรวม สิ่งไหนที่ผมไม่ได้พูดนะครับ สิ่งไหนผมไม่ได้บอกใครรอรับฟังเรื่องราวอะไรอยู่ ผมอาจจะไม่ได้พูด เข้าประเด็นหรือว่าอะไรอะเจาะลึกลงไปบางใดบางเรื่องนะครับเพราะว่ามันเป็นภาพรวมไม่ได้ดูให้ใครคนใดคนหนึ่งอะคือดูเป็นภาพรวมดูเป็นเปิดไพ่แทนแล้วแทนสถานการณ์เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ตรงกับใครคนใดคนหนึ่ง มากมายแต่ว่ามันก็เป็นสถานการณ์ที่ท่านพึงรู้และระวังไว้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ ในช่องแสดงความคิดเห็นช่องคอมเมนต์นะท่านแสดงความคิดเห็นมาได้ทักทายกันมาได้นะครับถือว่าเราเป็นพี่น้องกันแล้วกันเป็นเพื่อนกันแล้วกันเป็นเพื่อนเพื่อนรุ่นพี่เพื่อนรุ่นน้องรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าอะไรก็ว่าไปเป็นเพื่อนกันเป็นมิตรที่ดีต่อกันดีกว่านะครับ ไว้ใจปรึกษาได้นะครับผม เชื่อได้นะครับ เชื่อได้หมายถึงว่าความรู้ที่ผมมีประสบการณ์ที่ผมมีเชื่อได้ว่าผมเจอมาแล้วผมถึงพูดได้นะครับก็ อยากให้ท่าน กล้าที่จะ พูดกล้าที่จะบอกกล้าที่จะนำเสนอกล้าที่จะ ลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่กล้าที่จะเปลี่ยนตัวเอง นี่มันคือบันไดขั้นแรกที่จะทำให้ชีวิตท่านมีความสุขหรือท่านอยากรวยหรือท่านอยากประสบความสำเร็จบันไดขั้นแรกคือการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนกันที่ความคิดก่อน เปลี่ยนความคิดที่ไม่กล้าให้กลายเป็นกล้า ด้านได้ไออดอ่ะเนี่ยแหละ นี่คือหัวใจหลักของคนที่เขา หวังรวยอย่างเดียวไม่สนโลกหวังมีความสุขอย่างเดียวไม่สนโลกนะครับ กล้านะครับ คุณก็จะสมหวังไม่กล้าคุณก็จะผิดหวัง มีอยู่แค่นี้นะครับ ขอบพระคุณที่ตามรับชมรับฟังกันทุกท่านไม่ว่าท่านใหม่ท่านเก่า หรือท่านเก่าเก่า <laughs> ขอบพระคุณนะครับ ก็ ในโอกาสนี้ก็ขอเชิญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ช่วยคุ้มครองป้องกัน นะครับ ให้ท่านปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ โรคภัยไข้เจ็บ นะครับ ขอให้ ถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปัดเป่าให้ทิ้งไป ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ สิ่งที่ท่านจะเจอมาหนักหนายังไง ก็ขอให้มันผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ผมก็ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ หวังว่าคงมีประโยชน์ ต่อผู้ชมบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ หรือไม่มีประโยชน์ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ เพราะคนเราคิดไม่เหมือนกันคิดไม่ได้ไม่เท่ากันนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟังก็เป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เมื่อชมเสร็จแล้ว นะครับ คนใหม่จะไม่เข้าก็ช่วยกดด้วยนะครับ คนเก่าที่ดูแล้วยังไม่ได้กดก็ช่วยกดกันนิดนึง ขอความสุขจงเป็นของท่าน ขอความสุขความเจริญ ความสมหวังจงเป็นท่านพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ